สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะในสัปดาห์นี้ก็เป็นสอบประมวลครั้งที่ สามสิบแปด นะครับหรือสอบโจมตีครั้งที่ สิบเอ็ด นั่นเองโดยที่รอบนี้เนี่ยก็เน้นฮิวหุ่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออาจจะต้องใช้โล่เพิ่มนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกฎพิเศษกัน สำหรับกฎในรอบนี้นะครับสนามสอบเป็นในเมืองนะอ่าแล้วก็ศัตรูที่เจอเป็นเกราะหนักนะครับหรือเกราะเหลืองนั่นเองเตรียม damage เหลืองให้ดีๆแล้วก็กฎพิเศษข้อแรกจะมีการลด เอช พี ของหุ่นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆหนึ่งวิก็ลดหนึ่งครั้งนะลดไม่เยอะมากแต่ค่อยๆลดแต่ปัญหาหลักมันอยู่ที่อันนี้ combo กับกฎพิเศษข้อแรก เพิ่มหรือลดความเสียหายที่ทำได้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดหุ่นมี เอช พี มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายเราจะได้รับ buff ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเกิดหุ่นมี เอช พี น้อยกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยโดน nerf ความเสียหายลงนั่นเองก็กลายเป็นว่า ตัวไหนที่สามารถสร้างโล่ได้เนี่ยจะมาช่วยป้องกันการลดเลือดของกฎพิเศษข้อแรกได้นั่นเองหรือถ้าเกิดใครมีตัว heal ที่สามารถ heal ทะลุหลอดเลือดได้อย่างมารีชุดไอดอลเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยนะครับใช้งานได้ ดีมากๆด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ โอเคกฎพิเศษก็มีเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้ทีมไหนบ้างนะครับ สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับทีมแรกเนี่ยก็ใช้เป็นมารีไอดอลของตัวเองนะของผมสามดาวด้วยนะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่แนะนำว่าให้เอาไปคู่กับฮิวอีกหนึ่งคนนะครับจะได้เติมแบบการันตีเต็มแล้วก็ล้น Max เอช พี ของหุ่นไปเลยนะครับผม ส่วน damage ก็จะเป็นโมโมอิกับมิโดรินะอ่าถ้าโมโมอิยิงไม่ตายหรือยิงเหลือมิโดริจะเป็นคนเก็บงานให้แค่นั้นเองนะครับส่วน special อีกคนหนึ่งจะเป็นฮารุกะปีใหม่ที่เอามาเพิ่มเร่ง cost จาก skill รองอย่างเดียว
それでは、行ってきます。ここに隠れます。この思い、私の怒りの弾丸を食らえ。ドットを打つように緻密に。感謝します。私、爆発してください。だから、皆さんのお力になりたい。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。隠れるとこ見つけ。
はい、取るね。
この思い、受け取ってください。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。
ドットを打つように緻密に。
あなたたちのせいだよ。楽しい時間はあっという間でしたね。
ทีมที่สองนะครับก็ใช้เป็นมารีไอดอลเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้ยืมเพื่อนมาปืนสองก็ถือว่า heal แรงกว่าเดิมนะครับแล้วก็มี heal จากโคอารุมาช่วยกลบในบางส่วนที่มันขาดหายไปนะอ่าแล้วก็ตัว damage เป็นเชลิโน่นะครับสำหรับรอบนี้แล้วก็ใช้ฟูกะปีใหม่กับคิสกิเนี่ยคอยช่วยเหลือเชลิโน่ให้เล่นง่ายขึ้น จริงๆคิสกิอาจจะไม่ได้ buff ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ยังช่วยในเรื่องของการเร่งค่า cost ได้นะ ก็เลยพกมานะครับประมาณนี้
出発だ。生物確保。おかわりならたくさんありますよ。サポートだな、カムラット。皆さんのお力になりたいんです。おかわりならたくさんありますよ。待ってて。あなたに届きますように。攻撃だ。仕事よし。真心いっぱいですよ。悪くないサポートだな、カムラット。粛清してやろう。皆さんのお力になりたいんです。よし、攻撃だ。真心いっぱいですよ。悪くないサポートだな。この思い、受け取ってください。気をつけてよ。これでいいのよね。
สำหรับทีมสุดท้ายนะครับก็ใช้เป็น damage หลักจากโนโนมินะของผมปืนสามเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่าแล้วก็มีชุนช่วยเร่ง cost ตอนต้นจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นบวกกับตัว heal หลักที่เป็นโคโคน่าแล้วก็มารีที่เป็นตัวสร้างโล่นะครับก็เอามาสร้างโล่ให้หุ่นนั่นเอง แล้วก็ชิโรโกะชุดว่ายน้ำเอามาลด cost ตอนต้นแล้วก็ฟื้นฟูค่า cost ไวขึ้นจาก skill รองนั่นเอง
みんな、道に迷わないように気をつけてね。隠れます。それで全力ですか？すべての方に救いを。お仕置きの時間ですよ。すべての方に
よくできました。
お仕置きの時間ですよ。ではでは、行きましょうか。すべての方に
次もこの調子で。
祝福を。すべての方に
よくできました。
救いを。それで全力ですか？
ですね。
お仕置きの時間ですよ。
いい感じですね。次もよろしくお願いします。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบประมวลในรอบนี้ อย่างที่เห็นเลยว่า key หลักของรอบนี้เนี่ยคือตัว heal อย่างมารีไอดอลนะครับก็ถ้าเกิดใครมีเนี่ยสามารถจัดได้สองทีมเลย และอีกหนึ่งทีมเนี่ยก็เอามารีร่างปกติเนี่ยที่เป็นตัวสองดาวเนี่ยเอามาสร้างโล่ป้องกันได้นะครับก็ขอให้โล่หนาสักนิดนึงนะจะได้กัน damage ที่โดนใส่หุ่นได้เรื่อยๆนะ ส่วนถ้าเกิดใครที่มีแค่ตัวยืมมารีไอดอลคนเดียวก็หาโล่อีกหนึ่งคนนะครับก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะอ่ามีตัวโล่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับสอบประมวลในรอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ตลอดเวลาที่ผ่านมานะอ่าตอนนี้ก็ยังสามารถ support ผมได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับรวมไปถึง Discord ด้วยก็มีลิงก์ Discord ของผมเองอยู่ด้านล่างคลิปเช่นกันสามารถเข้ามาพูดคุย Enjoy หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเกมนะครับถามได้หมดเลยนะอ่าประมาณนี้นะครับฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย